แล้วติดเครื่องหมายตำรวจแล้วก็ติดปีกล่มโดดร่มรุ่นไหน
โอ้ยรถเขารถเขารถเขา
อ่า
ฮะ
พี่
มาตั้งนานแล้ว
นี่ผมเป็นผมเป็นตำรวจกองปราบนะ
อ่าเรามาตั้งนานแล้วซื้อมาตั้งนานแล้วซื้อมาตั้งนานแล้ว
อ่าตำรวจกองปราบนะนี่นี่คือบัตรผม อ่า
เออ
ซื้อมากับเขา
เออซื้อเข้ามา
พี่ตำรวจจริงปะเนี่ย คือไม่ไม่คือแบบว่าเป็นมันมีมันมีมันมีคนร้องเรียนมาก็คือพี่ดีข่าวเนี่ยวันเนี้ยออกข่าวพี่ด้วยเนี่ย ออกข่าวพี่ด้วยเนี่ย อ่าพี่ชัยทอง ชาติโสม คือตอนเนี้ยคือตอนนี้สภ.บ้านหมอออกหมายเรียกพี่อยู่ผมคุยกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรมีบัตรไม่มีเอกสารแสดงยืนยันตัวตนนิดนึง
เอาบัตรมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาตค้นรถ ขออนุญาตค้นรถ อ่า ขออนุญาตค้นรถ เดี๋ยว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  อ่า ไอ พี่ครับเดี๋ยวรบกวนขอขออนุญาตค้นรถนะ เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าพึ่ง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 เอาบัตรเอาบัตร
เอาบัตรออกมาก่อนเอาบัตรออกมาก่อน
เอาบัตรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมขอดูก่อน
เอาบัตรออกมาบัตรออกมา
เออผมเออ
แล้วทำไมมาอยู่บ้านนี้
นี่คืออะไร
ไม่ผมมาหาเขา
นี่คืออะไร
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วยไปถ่ายด้วย
จิ๋วจิ๋วมาถ่ายจิ๋วมาถ่ายคลิปคลิปหน่อย อ่ะจิ๋วนี่คืออะไรปืน
ของปลอมของปลอม
ปืน
อืม
อ่า
ของจริงของปลอมไม่รู้อ่ะ
อะไรนี่ยศพันตำรวจโทขอดูบัตรขอดูบัตรตำรวจหน่อย
เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ยถ้าบัตรจริงเอาแสดงตัวตนมา
อ่าผมจะได้เรียกรอง
บัตรอะไรมา
รองผู้กำกับไอ้สารวัตร
เออ เป็นตำรวจจริงไหมถ้าจริงก็แสดงหลักฐานอะไรมาผมให้เกียรติอยู่แล้วตำรวจด้วยกัน
อ่า อ่า
แต่ถ้า
อ่าบัตรมา
ไม่ได้เป็นตำรวจก็
เช็คแล้ว นี่คือผมเช็คแล้วไอ้คือผมผมเช็คมาหมดแล้ว โทษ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 ทีครับ เช็คมาหมดแล้วอ่ะ
แล้วมาบ้านนี้เป็นคนบ้านนี้เหรอพี่เป็นคนบ้านนี้ฮะเป็นคนที่ไหน
บ่ครับบ่บ่ บ่
เป็นคนที่ไหน
คนโคราชคนโคราช
คนโคราชอ้าว
คนโคราช
เดี๋ยวเปิดอันนี้นิดนึงเปิดประตูนี้นิดนึง
ขออ้าวพี่เป็นตำรวจจริงไหมขอดูบัตรหน่อย
เปิดประตูนิดนึงแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปให้เห็นเครื่องแบบเลย
นั่นละละบัตรผมละ
ไปถ่ายรูปให้เห็นเครื่องแบบป่ะ
นั่นละบัตรผมละ
อ่ะเดี๋ยวเปิดนะถ่ายรูปให้เห็นเครื่องแบบด้วย ให้เห็นในนี้แล้วก็ไป มันไม่เป็นไรหรอกแค่เครื่องแบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้แสดงตัวยังไม่ได้กระทำการยังไม่ผิดอะไรหรอก
อ่า นี่คือเครื่องแบบนะ นี่ถ่ายถ่ายรูปนะนี่
เข้าใจไหมพี่
นี่คือเครื่องแบบ
พี่เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ย ฮะ
เนี่ยขนาดคนลูกน้องเขา
เออ
อ่า
บัตรกับเครื่องแบบตรงกันไหมน้อง
อันนี้ผมขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตจับนะ ขออนุญาต
เอาออกมาเลยแล้วก็มาถ่ายเลยน้องออกมาเลย
อ่าขออนุญาตนะอ่าใส่ใส่ให้ดูเลยถ่ายรูปมา ถ่ายรูปเลย
ใช่เลย
ถ่ายตรงนี้ก่อนถ่ายตรงนี้ก่อน
เออใส่ใส่เลย อ่ะจิ๋วถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญตัวไปสภ.วังคู
เอาเอาไปเอาเอาไปแขวนที่เตียง
อ่า ไปทั้งทั้งรถทั้ง ทั้งรถทั้งเครื่องแบบทั้งทุกอย่าง